และสำหรับวันนี้เราอยู่กับ ไมค์คอนเดนเซอร์ ยู เอส บี นะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ยู เอส บี เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านกล่อง ที่เป็นอ่า Phantom Power เหมือนแต่ก่อนนะครับ จะเป็น ยู เอส บี เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์โดยตรง ใช้งานได้เลยครับ เป็น Plug and Play รวดเร็วมากนะครับ ตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ราคาถูกมากๆนะครับ ผมซื้อมาแค่ ไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ นะผมก็ยังลังเลใจอยู่ว่า เอ๊ะ ทีแรกมันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลองมาดูแกะกล่องกันดูครับว่าข้างในมีอะไรมาให้บ้างนะครับ นะราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ ยู เอส บี ปรับ volume ได้นะครับ นี่ลักษณะกล่องนะครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มีชื่อบอก นะฮะด้านหลังกล่องอย่างนี้ครับ เปิดกล่องขึ้นมา จะมีฟองน้ำให้หนึ่งอัน มีคู่มือให้เล่มหนึ่งนะครับ บอกเป็นรูปภาพชัดเจนนะครับ ว่าต่อยังไงอะไรยังไง นี่ครับ บอกไว้หมดนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี ให้นะครับ สาย ยู เอส บี นะครับ แบบนี้นะครับ มีสาย ยู เอส บี แบบนี้ให้นะครับ ประมาณ ยาวอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ เดี๋ยวผมลองวัดดูก่อนว่ายาวแค่ไหน แล้วก็ตัวไมค์นะครับ ตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ตัวไมค์นะครับ แล้วก็เป็นขาตั้ง ขาตั้ง ขาตั้งอย่างนี้นะครับ เป็นขาตั้งอย่างนี้มาให้ แล้วก็เป็นตัวยึด เป็นตัวยึดมาให้หนึ่งตัว ตัวยึดมาให้หนึ่งตัวนะครับ นี่ฮะ ในกล่องก็จะมีประมาณนี้อุปกรณ์ เพราะราคาค่อนข้างถูกมากนะครับ นะ สองน่าจะประมาณ ไม่ถึงห้าร้อยครับตัวนี้ ราคาไม่ถึงห้าร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ทีละตัวนะครับหนึ่งเนี่ยเป็นฟองน้ำมาให้นะครับ เป็นหัวยึดมาให้อย่างนี้นะครับ หัวยึดเนี่ยแล้วก็ไปยึดกับน็อตที่เป็นขาไมค์เราได้เลยนะครับ เพื่อจะให้มันตั้งขึ้นนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวยึดนะครับ เป็นเกลียวด้านในนะครับนะครับ เป็นเกลียวจะเป็นเกลียวอยู่ด้านในนะครับ เป็นเกลียวด้านในอันนี้จะเป็นเอาไปใส่ที่หัวนะครับ เนี่ยฮะตัวนี้เป็นขาขาแข็งแรงนะครับ ขาที่ให้มาไม่ใช่ไม่ใช่ขาพลาสติกนะฮะเหมือนเป็นขาเหล็กครับ ดีมากเลยนะครับ ขาตัวนี้เหมือนเป็นขาเหล็กเลย แล้วก็มาใส่ได้เลย นะฮะถอดตัวนี้ออกก่อน ถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่ หมุนดีๆนะครับ ตัวนี้ เนี่ย หมุนเข้าไปได้เลย หมุนแล้วคิดว่าแน่นแล้วก็พอแค่นั้นนะครับ แล้วก็ตั้ง สามขา ปรับลงมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอาตัวไมค์นะครับ ตัวไมค์มาใส่ได้เลยนะครับ หมุนเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ หมุนข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะครับ หมุนข้างล่างอย่างนี้ขึ้นไปก็ได้นะครับ เนี่ยหมุนไมค์ตามนี้มันก็จะแน่นครับเนี่ยหมุนแค่ตึงมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมากครับ กางขาออกปุ๊บอย่างนี้ มันก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็สายที่ให้มาเนี่ย มาเสียบ สายด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี ปกติอย่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง อันนี้น่าจะสายน่าจะให้มาเมตรห้าสิบอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหัวตัวนี้นะครับ หัวจะมีสองด้านนะครับ ฝั่งนี้เสียบกับคอมพิวเตอร์ ฝั่งนี้เสียบที่ก้นไมค์นะครับ เอามาเสียบเลย เสียบไม่ยากครับ เสียบเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้เลย แล้วเราเอาเอาอีกด้านหนึ่งเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งไปเสียบกับช่อง ยู เอส บี ในคอมพิวเตอร์เราเลยนะครับ เสียบช่องไหนก็ได้ที่ว่างนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกอบและการเชื่อมต่อ แค่นี้ครับ เสร็จแค่นี้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันไมค์โดยรวมนะครับนี่ฮะตรงนี้จะเป็นปุ่ม volume กับปุ่ม mute ก็คือตัดเสียงชั่วคราวอย่างเงี้ยกดลงมาจะเป็นตัดเสียงชั่วคราวนะครับ แล้วก็หมุน หมุนตัวนี้คือเพิ่มลดเสียงนะครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ นะ เวลาใช้ก็หันด้านที่เป็นปุ่มเนี่ยเข้าหาตัวเรานะครับ หันข้างที่เป็นปุ่มก็หาตัวเรา ฝั่งตรงข้าม จะอยู่ข้างนอกนะครับ จะอยู่ข้างนอกอย่างนี้นะครับ เวลาตั้งก็ตั้งลักษณะนี้ตั้งไว้ข้างหน้าเราอย่างนี้แล้วก็อยู่อย่างนี้นะครับ ใครมีขายึด ตัวใหญ่ก็ใช้ขายึดก็ได้นะครับ เสียบช่อง ยู เอส บี ให้เสร็จเรียบร้อยด้านนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าคอมพิวเตอร์เราแค่นี้เองครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เป็นไมค์ ยู เอส บี เป็น Plug and Play พร้อมใช้งานได้เลยครับตัวนี้ โอเคครับ พอเราเสียบ ยู เอส บี เข้ากับคอมพิวเตอร์เราจะขึ้นไฟสีเขียวแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม volume เพื่อหมุนปรับเพิ่มขึ้นนะครับ นะครับ เสียบเสร็จขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ ฟังก์ชันไม่เยอะนะครับ ใช้งานง่าย ต่อมาเราก็มาเช็คที่โปรแกรมบันทึกเสียงเรานะครับ อย่างของผมที่ใช้เนี่ยใช้เป็นโปรแกรม Audacity เพื่อบันทึกเสียงอย่างเดียวนะครับ กดเลือกตรงที่ตัวเป็นรูปไมค์ตรงนี้ครับ จะเห็นคำว่าเลขเจ็ด ยู เอส บี ข้างหน้านี่ครับ อันนี้คือ เป็นชื่อไมค์ของตัวนี้นะครับ คือ Detect แล้วนะครับ เป็นเลขเจ็ดข้างหน้า เจ็ดขีด ยู เอส บี นะครับ ที่เขียนว่า ไมโครโฟน เจ็ดขีด ยู เอส บี Audio Device ตัวนี้ครับ ก็เลือกที่ตัวนี้เลย นะครับ นะเลือกที่ตรงนี้พอเรากดบันทึกปุ๊บ กดที่ปุ่มแดงบันทึกปุ๊บอย่างนี้ครับ มันก็จะมีเสียงเข้าไปนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่ test ไมค์นะครับ test ไมค์ทีนี้ก็เพิ่มเสียงขึ้นอีกนะครับ เราเพิ่มเสียงขึ้นอีกตัวกราฟเสียงมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ แสดงว่าเสียงมันเข้าเพิ่มขึ้นนะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยเสียงมันจะเพิ่มชัดขึ้นนะครับ เนี่ยฮะอันนี้คือเราไป test ที่โปรแกรมบันทึกเสียงเราได้เลยนะครับนะฮะ ทีนี้เราจะมาทดสอบกับโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกบวกตรงนี้ก่อนนะครับ บวกขึ้นมาเป็น ตัว Audio Capture Device นะครับ ตกลงจะตั้งชื่อก่อนก็ได้นะครับ เลือกมา แล้วเราจะมาดูรายชื่อตรงนี้นะครับ เนี่ยที่เขียนว่า เจ็ด ยู เอส บี Audio Device นะครับ ตัวนี้แหละครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดโอเคนะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ช่องไมค์ตรงนี้ครับเนี่ยฮะ ไมค์อันนี้คือเวลาเราพูดนะเวลาเราพูดแล้วมันมีขีดวิ่งอย่างเงี้ยแสดงว่าใช้ได้นะครับ แสดงว่าใช้ได้ แสดงว่าใช้ได้นะครับเนี่ย
แล้วเรามาลองทดสอบเสียงไมค์ที่ได้จากการต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ผ่านโปรแกรม โอ บี เอส นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ stream ไลฟ์สดต่างๆนะครับ เสียงที่ได้จะประมาณนี้ครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮัลโหล test ลองอ้อมมาทางด้านนี้นะครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮัลโหล test หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮัลโหล test test ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ เป็นไงครับ ได้ยินเสียง ข้อสังเกตนะครับ ต้องเอาไมค์เข้ามาประมาณนี้นะครับ ถึงจะได้เนื้อเสียงที่โอเคนะครับ
อ่าสวัสดีครับ ในช่วงนี้ผมก็จะมาแนะนำ การใช้ ไมค์คอนเดนเซอร์ ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือนะครับ ใครที่ซื้อไมค์ ยู เอส บี มาแล้ว ก็สามารถนำไปต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เลย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ ยู เอส บี คอนเดนเซอร์ ยู เอส บี ที่เราสามารถต่อเข้าคอมพิวเตอร์ได้เลย แต่เราเนี่ย ก็สามารถนำมาต่อเข้ากับโทรศัพท์ อย่างของผมจะเป็น Type C นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ นอกจากอุปกรณ์ที่มากับตัวไมค์แล้วนะครับ คือสาย ยู เอส บี ตัวไมค์นะครับ อุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งที่จำเป็นมาก ถ้าเราจะมาต่อเข้ากับโทรศัพท์มือถือคือ สาย โอ ที จี นะครับ สายไม่กี่ตังค์นะครับ เม็ดไม่กี่ตังค์ สายตัวนี้เนี่ย จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อสัญญาณไมค์เนี่ยเข้าไปที่ โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ โดยของผมเนี่ยจะเป็น Type C นะครับ เนี่ยนะฮะ
Type C ฝั่งนี้เชื่อมกับ ยู เอส บี ที่เป็นสายของ อ่าไมโครโฟนนะครับ ที่เป็น ยู เอส บี อันนี้เข้าโทรศัพท์นะครับ ฝั่งนี้เข้าโทรศัพท์ อ่าเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะครับ เราก็แกะสายไมค์ออกมานะครับ สายไมค์จะมีสองด้านอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านนี้ต่อเข้าที่ก้นของไมโครโฟน ด้านนี้เอาไปต่อกับสาย โอ ที จี นะครับ นี่นะครับ อันนี้เข้าไมค์ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อเข้าไมค์เรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ก็ เอาสาย โอ ที จี ที่เราซื้อมาเนี่ย เข้าไปต่อเสียบเข้าตัว ยู เอส บี ของไมค์นะครับ อย่างนี้นะครับ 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 ต่อเข้าอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะเหลือฝั่งที่เป็น Type C แล้วก็ด้านนี้ ต่อเข้ากับโทรศัพท์ของเรานะครับ นี่ครับ ต่อเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ฮะ มันจะติด ไฟที่ตัวไมค์จะติด โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า test เอา test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้านี่ครับมันจะขึ้นว่ากำลังบันทึกเสียงผ่าน ยู เอส บี นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า test เอา test อ่าผมถอดออก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า test เอาผมเสียบ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับกำลังบันทึกเสียงผ่านไมโครโฟน ยู เอส บี นะครับแสดงว่าเข้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า test นะครับ ถ้าใคร อยากจะเอาไปต่อให้ ทำ live stream หรือว่าบันทึกเสียงเข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ ก็สามารถซื้ออุปกรณ์ โอ ที จี ตัวนี้เข้ามาช่วยได้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้ดีนะครับ แต่ไฟที่จะใช้ก็ไมค์ของไมค์จะใช้ร่วมกับโทรศัพท์นะครับ แบตโทรศัพท์จะมีเยอะหน่อยก็ดีนะครับ โอเคครับ